สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเรามาอัปเดตผักค่ะ วันนี้ผักเราได้ประมาณ สามสิบสี่ วันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะเราใส่ ฉีดอ่าพ่นฮอร์โมนนมสดไปแล้วนะคะ อีกประมาณ สี่ห้า วันเราก็จะเก็บแล้วนะคะ อันนี้ก็จะอายุยังไม่ถึง นี้ประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ ผัก ยี่สิบ วัน นี้ลดหลั่นกันมานะคะ เพราะว่าเรา จะปลูกไม่เท่ากันนะคะ ปลูกไม่พร้อมกัน อันนี้ อะไรเอ่ย อันนี้เป็นต้นหอมนะคะ หอมแบ่ง อันนี้ เราก็แค่ลองปลูกดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่นะคะ มินิครอสน่ากินมากเลย พาชมสวนก่อนนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะก็มี เริ่มมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ แต่ทำยังไม่ทัน <laughs> นี่ อันนี้สวยมากเลยค่ะ ฟิลเล่ของเรานะคะ นอกจากปลูกเป็นพวกสลัดพวกครอสแล้วนะคะ ที่ฟาร์มยังมีพวกผักไทยด้วยนะคะ อันนี้เป็นผักกาดนะคะ ผักกวางตุ้งดอกนะคะ อันนี้ผักกาด อีสานเรียกผักกาดฮีนนะคะ ไม่รู้คนไทยเรียกอะไร จะออกฉุนนิดนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็น เอ่อ สะระแหน่นะคะ สะระแหน่เราก็มีนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นแมงลักค่ะ แมงลักสวยมากนะ แมงลักนี่ค่ะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นผักชีไทยนะคะ ผักชีไทย เยอะเลยนะคะ แล้วก็มันก็จะมีพวก ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายกำลังขึ้น ขึ้นช่ายนะคะ อันนี้จะเป็นพวก คะน้าฮ่องกงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ครูเพิ่งเอาลงกล่องเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็ผักชีไทยนะคะ นี่ก็ต้นหอมนะคะ ต้นหอมได้ประมาณ เอ่อ เจ็ดวันนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดต ผักให้ดูเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ขยายฟาร์มออกมาเยอะเลย จน <laughs> ไม่มีที่จะวางกล่องแล้วนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ ใครสนใจก็มาเยี่ยมชมนะคะ ผัก ออร์แกนิกนะคะ ผักไฮโดรโปนิก ที่บ้านสวนลุงสมิธนะคะ สวัสดีค่ะ